สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดีย Channel นะครับผมเนาะ วันนี้รถเกี่ยวข้าว นะครับ เกี่ยวข้าวก้อง นาป้านางพี่ป้านางแล้วนะครับผม ปลาบักหมูอ้วนเรามาด้วยนุ่นอยู่ในรถกับป้านาง เมื่อวานดูรถเกี่ยวนะครับผมเนาะ สวัสดีครับ FC วันนี้วันอาทิตย์ สัปดาห์อีกหนึ่งวันเป็นวันพักผ่อนนะครับผมเนาะ เป็นวันพักผ่อน นะครับ นี่ธรรมชาตินะครับ FC เมื่อวันก่อนมันยังสุกไม่สม่ำเสมอนะครับผมเนาะก็เลย ปล่อยไปอีก3 วัน 4 วันนะครับแล้วก็มาเกี่ยวไหมวันนี้ก็โอเคครับ อันนี้ผีปานางนะครับ ลุงแปะที่ช่วยทำบ้านนะครับผมทำห้องง่ายนะครับ ทำผู้เดียวนะครับผมเนาะ แกก็ อยู่บ้านนะครับว่างๆ เพราะคนอื่นเขาไม่เก่งถนัดกัน ยิงปานางไม่รู้เลยไม่เป็นเอาเลย นี่ หมูอ้วนลูกดิกเรามาดูข้าวนะครับผมเนาะ หมูอ้วนว่า เกี่ยวเสร็จขายเลยพ่อ น้องจะได้กินขนม <laughs> หมูมาดูตาจังนะครับ หมูอ้วนมาดูตาช่าง นี่ โน่นหมูอ้วนอยู่ในรถนะครับพอดีมันฟุ้นนะครับละออง เศษฟุ้นเศษไรนะครับ ป้านางเลยอยู่ที่ในรถก่อน แบบนี้เลย <laughs> ความเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ พื้นที่ของปานางนะครับบนนี้มันจะเป็นที่สูงนะครับ พอเป็นที่สูงน้ำมันจะน้อยนะครับผมเนาะ แต่ถ้าว่า แต่ข้างใต้นี่ จอนิดเดียวครับผมน้ำเยอะนะครับน้ำใต้ดินเนาะ มันเป็นตาน้ำครับ แต่มันเป็นที่สูง ให้ดีนะครับได้ปลูก เป็นสิ่งของอื่นนี่จะสุดยอดครับ น้ำไม่คลาดเลยแล้วครับ แต่ต้องจอ นี่คิดอยู่กับป้านางนะครับผมเนาะ เนี่ยว่าเกี่ยวข้าวเสร็จเดี๋ยวเราจะทำอะไรกัน เดี๋ยว FC จะคอยดูครับผม จะอัปเดตให้ดูนะครับผมเนาะ ลุงเดียชอบมากกว่าอยู่ที่ในหมู่บ้านอีกครับผมในหมู่บ้านมันแออัดลุงเดียวว่า โชว์มาอยู่นี่ธรรมชาตินอกๆแบบนี้ไม่ได้ถนนล้อมรอบนะครับ FC เห็นไหมครับ ถนนล้อมรอบมีรอบทุกฝั่งเลยนะครับ เนี่ยอยู่กับธรรมชาติแบบนี้ดีกว่าครับ นี่ เดี๋ยวถ้ามีการเปลี่ยนแปลงหรือทำอะไรนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ FC ดูนะครับ นี่ เอาครับเดี๋ยวให้รถเกี่ยวก็ทำหน้าที่เกี่ยวไป นู่นหมูวัวเน้นยังครับ FC นะ <laughs> นู่น หมูวัว นู่น หยอกกับลุงแป๊ก็อยู่ อยู่แบบนี้ธรรมชาติกว่านะครับ FC แล้วลุงเดียชอบด้วยครับ นะ เรามันสไตล์แบบ เพื่อชีวิตอยู่แล้วครับผมติดดินอยู่แล้วถึงยังได้อยู่กับธรรมชาติแบบนี้ บายดีแล้วครับมันเป็นส่วนตัวดีลุงเดียวว่า กับในหมู่บ้านแออัดกับหมู่บ้าน ตึงถ้าเกิดว่าเด็กๆสี่ข้าเราได้มาอยู่แบบนี้ด้วยก็ได้วิ่งเล่นได้เลยนะครับผมเนาะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ FC ดูครับผม อย่างอื่นพร้อมหมดนี่ครับตอนนี้ กาแต่ no have money นิดๆนี่ครับ FC <laughs> ถ้ามี money ก็ไม่ต้องห่วงครับผมโครงการอยู่ในหัวสมองไม่ต้องห่วงครับ FC โครงการเกี่ยวกับเด็กๆสี่ขาของเรานะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ตอนนี้ no have money <laughs> นะครับ <laughs> นี่ครับบายดีนะครับดูธรรมชาติครับ FC นี่ไม่พอเย็นๆ ความคิดมันจะมีได้นี่ครับกับป้านาง คิดนึกตั้งแต่เด็กๆนี่ คิดนึกตั้งแต่เด็กๆนี่ครับ เดี๋ยวมีแหน่ครับ FC เดี๋ยวใจเย็นๆครับ อัปเดตให้ FC ดูอยู่แล้วครับแต่ว่าตอนนี้เขาเกี่ยวข้าวอัด ฟางโทงฟางแข็งอัดฟางก้อนให้เสร็จสรรพก่อนนะครับ นี่ครับไม่สะดวกสบายได้ไงครับผมสนามเครื่องบินก็บินผ่านครับ โอ้สุดยอดครับนี่ไปลงอุบลนะครับผมเนี่ย เอาครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผมเนาะเดี๋ยวให้รถเกี่ยวก็เกี่ยวกับให้เสร็จนะครับผมเนาะ ฝากติดตามช่องลุงเดียด้วยนะครับไม่ได้ลงคลิปนะครับผมพอดียุ่งทำนู่นทำนี่นะครับผมเนาะ แล้วก็เตรียมความพร้อมเตรียมอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเดี๋ยวก็อัปเดตให้ FC ดูนะครับขอบคุณ FC ที่เป็นกำลังใจติดตามกันมาตลอดนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม